ค่ะ จะมาสาธิตการใช้โปรแกรม Nexto ทำใบลดหนี้ขายนะคะ ให้เรากดไปที่มุมบนซ้ายค่ะ เลือกเมนูขายนะคะ ไปที่ใบลดหนี้ค่ะ จากนั้นให้เรากดบวกนะคะ วันที่อันนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะคะ ว่าเราอยากได้ใบลดหนี้ขายวันที่เท่าไหร่ แวตนะคะก็จะเลือกเป็นแวตรวมในนะคะ หน่วยเงินอันนี้เราจะเลือกเป็นบาทนะคะ ส่วนรายการนะคะ ก็จะมีให้เลือกสดเชื่อนะคะ อันนี้เราจะเลือกเป็นสดค่ะ รับสินค้ากลับเข้าสต็อก แล้วก็ไม่เอาสินค้าเข้าสต็อก อันนี้เราจะเลือกเป็นรับสินค้าเข้าสต็อกนะคะ ต่อไปให้เราไปที่ Invoice อ้างอิงค่ะ ให้เรากดเข้าไปได้เลย ก็จะขึ้นเลือก Invoice ที่เราจะลดหนี้นะคะ ให้เรากดบริษัทไปได้เลยค่ะ ก็จะเป็นบริษัท TCP จำกัดนะคะ ต่อไปนะคะให้เราทำการ ต่อไปเราจะเลือกสินค้าที่มีปัญหานะคะ อย่างเช่น ปากกาลูกลื่นสีแดงนะคะ อันนี้ปากกาลูกลื่นสีแดงมี อันนี้มีสินค้าที่ชำรุดเท่าไหร่นะคะ อันนี้เราจะเลือก 50 นะคะ ก็คือปากกาชำรุด 50 ด้ามนะคะ อันนี้เราก็จะลบสินค้าที่ไม่มีปัญหานะคะ เช่น ไม่มีตำหนิ ไม่ชำรุดนะคะ อันนี้เราก็จะลบไปได้เลยค่ะ ส่วนสินค้าที่เหลือก็คือสินค้าที่ชำรุดแตกหักนะคะ หรือว่าสินค้าที่มีปัญหานะคะ เสร็จแล้วให้เราตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นให้เรากดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นรายการใบลดหนี้ให้เรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ